สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เลย เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้กสิพามาสำรวจราคาควาย อยู่ตลาดบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง อ่าเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกวันอาทิตย์เด้อครับพี่น้องอ่าเมื่อนี้กสิพาเขามาสำรวจมันสิถูกสิแพงส่ำใดเนาะครับตลาดอ่าบ้านเทื่อมนะครับจังหวัดอุดรธานีเฮาเดี๋ยวเขาไปสำรวจราคาควายกันได้เลยครับ ของพ่ออันบ่ครับ
ครับผม
อ่าแม่นี่เปิดเท่าใดพ่อ
เปิดจิบหนึ่ง
เปิดสิบหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่น เป็นสายใดพ่อนี่
สาย เพชรอุดรท่านนี่แหละ
สายเพชรอุดร สูงหลายปานใดพ่อ
สูงร้อยสามสิบแปด
โอ้สูงร้อยสามสิบแปด
โอ้ยี่แปด
โอ้หลงเนาะร้อยยี่ร้อยยี่แปดบ่พ่อ
ประมาณนี้แหละ
ร้อยยี่สิบแปดนะครับเนาะครับ
เพิ่งได้ขวบไป
โอ้งามล้ำดีครับพี่น้อง ครับท่ายดีไงดี เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าสี่ห้า
ศูนย์ห้าสี่ห้า
สามสองสาม
สามสองสาม
แม่นง
แม่นุ่งเนาะ
ครับ
เอามาจากตัวพ่อ
สาม
สามตัวเนาะ ครับเบิ่งหน้าครับพี่น้อง ครับเบิ่งท้าย เบิ่ง โอ้งามครับพี่น้องเป็นตัวแม่ครับ ค่ายดีครับพี่น้อง เอาครับ แม่นางงามๆครับพี่น้องเอามาเบิ่งมาชมเอาน้ำแม่นงครับ ขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะครับครับมาเบิ่งเอานะครับน้ำแม่นงอยู่บ้านใดพ่อ
บ้านค้อ
บ้านค้อเนาะ
ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร
ครับ ครับผมขอบคุณครับพ่อ สวัสดีครับน้อง เอามาจักตัวครับ
แต่ว่าตัวเดียวนะครับ
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองเนาะ
ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้ครับ
สี่หมื่นสองมันบ่ครับเนี่ย สี่หมื่นสองนี่ ต่อรองได้บ่ครับ มีทองไปครับแม่นี่
มันอยู่น้ำกล้วยเถือกนะครับ
อยู่น้ำข้อยเถอะพอคุ้มฝูงเนาะ สูงหลายปานใดครับแม่นี่
โอ้ยดาวโหลด
โหกาเอาร้อยยี่สิบ
ก็ยี่สิบห้ายี่สิบ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่เนาะ เบอร์โทรเบอร์ใด
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าสามหก
เก้าสามหก
เก้าเก้าสอง
หกเก้าเก้าสองเนาะ มาตะบะใดครับ
บ้านนิคมสงเคราะห์ค่ะบ้านนิคม
บ้านนิคมสงเคราะห์เนาะ เบิ่งครับพี่น้อง เป็นควายบ้านๆครับพี่น้องเอา เห็นแล้วก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง มื้อนี้มาตลาด บ้านเทียมครับพี่น้อง ท่ายดีครับเนาะครับพี่น้องเอา ครับมาเบิ่งมาชมเอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับพ่อ เอามาจากตัวมื้อนี่
ครับ ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะ
ครับ
เบิ่งแม่นี่เปิดเท่าใดครับแม่นี่
แม่เนี่ยเปิดไว้เก้าหาครับ
เก้าหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นสูงหลายบันไดพ่อ
สูงร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดครับ
บวก
ครับมาเบิ่งถ่ายครับพี่น้องโอ้นมครับ เบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง
โอ้
หน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำดีเนาะพ่อเนาะ
หน้าตา ครับหน้าแต้มแจ่มจ้ำ
ครับ เปิดอยู่ที่ โอ้เก้าโอ้ลดแล้ว
เก้าเก้าหมื่นหาครับ ต่อรองเลย
เก้าหมื่นหาเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
แปดแปดหาหนึ่ง
แปดแปดห้าหนึ่งเนาะ
ครับ
พ่อมาจากบ้านใดครับ
เอ่อพ่อย่นมาแต่อ่า
อำเภอ
อ่านักอำเภออำเภอสุวรรณ
อำเภอสุวรรณเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆพ่อครับสนใจกับมาเอาน้ำพ่อครับพี่น้อง
ครับ
แม่ สาวงามๆผสมแล้วบ่พ่อนะ
ครับมาเอาทับผงครับสองเดือน
ได้สองเดือนเนาะ
ครับ
ครับเอามาเบิ่งมาชมเอาครับน้ำพ่อครับ ครับขอบคุณหลายๆพ่อ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
เอามาจักตัวพ่อ
เอามาสี่ แม่ลูกแปดหมื่น
อ๋อนี่บ่ ครับแม่ลูกนี่แปดหมื่นเนาะ
ม่านแล้ว
ม่านแล้วกับพอพันใดไปพ่อ
แต่เพิ่นขับลำบ้านเท่านี้
ทับน้ำบ้านเนาะ
เออลำบ้านทุกมือเนี่ยก็มีแต่แปดหมื่นหรอก
แปดหมื่นบ่ครับ แปดหมื่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดซื่อๆนั่นแหละก็ลูกเพิ่น
แปดหมื่นเนาะ ลูกเพิ่นเป็นสายได้พ่อ
เขาเจ้าก็ทับน้ำบ้านเลยนะ
อ๋อ
ให้เถิบอยู่
ลูกเพิ่นจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ห้าหกเดือนแล้วบ่
ห้าหกเดือนแล้วเนาะเป็นตัวผู้แม่นบ่พ่อ
อืมงามอยู่เด้
ครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใด
โอ้ยบ่ได้วัดเบิ่ง
อ๋อครับประมาณร้อยสามสิบบ่พ่อ
สามสิบกว่าอยู่
สามสิบกว่าอยู่เนาะ อ่า ครับมาเบิ่งแม่นี่ของพ่อบ่พ่อ
เออ
แม่นี่สูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองครับพี่น้องเบ้ย
ยืนยัน
สูงดีครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง ท้ายใหญ่ดีครับพี่น้อง เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
โอ้ยมันบ่มีพอดอกมันลงรถมาจากหนองบัวลำพูมันมาไงอยู่บ้าน
อ๋อครับ อ่าเปิดเท่าใดพ่อ
เศร้าสอง
สองแสนสองเนาะ ครับโอ้เล็บแข้งเล็บขาดี
ร้อยสี่สิบสองยืนยัน
ร้อยสี่สิบสองครับพี่น้องสูงดีเออเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองสองแปด
สองสองแปด
สี่สี่หกเจ็ด
สี่สี่หกเจ็ดอยู่อำเภอใดพ่อ
เนี่ยอยู่บ้านดูไว้ไง
บ้านดูนี่เนาะบ้านดูอำเภอบ้าน
อำเภอเมืองแหม่
อำเภอเมืองบ่
เนี่ยข้างมันเทียม
อ๋อครับครับอำเภอเมืองครับ ครับขอบคุณหลายๆพ่อ
เก้าสอง พ่อสุดรอ
ครับ
ผมรอมันหมดแล้ว
ครับพ่อสุดหล่อครับพี่น้องเอาติดต่อเขาดีครับพ่อบ่พ่อกันโดนแล้ว
เออ
ครับพ่อมาจาก
เอาท้ายนะท้ายตอนไป
พ่อมาจากโคมมื้อนี่
เอามาคมเดียว
เอามาโคมเดียวเนาะ
อืม
โคมนี่พ่อเปิดหลายปานใดครับ
อืม
พ่อโคมนี่
ยัง เพื่อนอ่ะผู้เปิด
ฮะ
เบอร์สี่สิบห้า
เปิดสี่แสนห้าบ่
มัน
อ๋อครับสูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า
สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ลูกแม่
อ่าผสมแล้วบ่พ่อ
ผสมแล้ว
ผสมกับพ่อได้ไป
มัน
พ่อไหนพ่อบัวขาวพ่ออีหยัง
พ่อบัวขาวเนาะ
บ่แม่ อยู่เนี้ย
อ๋อไข่มุกขาวบ่ มีเอกสารครับกับไข่มุกขาวเนาะ ครับลูกเพิ่นนี่มีตัวหนึ่งบ่พ่อ
ครับ อยู่เนี้ยบ่บ่
เบิ้มจูเนียร์บ่
บ่
ใช่ครับ
เพชรลำลำพู
อ๋อนี่ครับเอกสารเพิ่นเพชรลำพูครับพี่น้อง ครับมาเบิ่ง ครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายครับ ครับ โอ้ลูกงามครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่ครับ หัวดีครับหัวโหนกหัวโน้นดีถ่ายดีครับ สวยครับ ครับ งามครับพี่น้องเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาดี อ่าเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเก้าศูนย์
สองสองเก้าศูนย์
สามสองแปด
สามสองแปด อ่า มาแต่บ้านใดครับ
บ้านผือจ้า
บ้านผือเนาะ ครับมันหมันเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ โอ้บ่เอามาบ่ค่อย สวัสดีครับมื้อมื้อนี้เอามาจากแม่ครับ
เอามาแม่เดียวนี่แหละครับ
อันนี้เปิดเท่าไดครับแม่นี่
เปิดไว้หกหมื่นหาครับ
หกหมื่นหาเนาะ
ครับ
ความสูงเพิ่นเท่าไดครับแม่นี่
จักครับเพราะวัดครับซื้อเพิ่นมาคือกันครับ
บ่วัด อยู่ประมาณร้อยยี่ ยี่สิบ เจ็ดยี่แปดบ่ครับ
ว่างหันเพิ่นได้ร้อยสามสิบนี่แหละคือสามสิบเอ็ดนี่ละ
ร้อยสามสิบเนาะ เปิดหกหมื่นหาเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งเก้า
สามเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะครับเบอร์
ต่อรองได้ครับ
ครับเป็นแม่นางบ่ครับนี่
แม่นั่งครับ ม่านแล้วครับ
ครับ
เปิดไว้หกขาครับลงมาแล้วละ
ถ่ายดีครับพี่น้อง
ลงมาหาแปดแล้ว
แข้งเล็บขาดีครับ ครับงามๆครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ว่าไปชมอยู่ครับพี่น้อง
หกหมื่นแมันบอ
หวัดดีครับ
มาตีตื้มหาพัน
ไม่ไม่ไม่ลง
อันนี้เอามาจากตัวครับ
มาตัวเดียวจ้า
มาตัวเดียวเนาะ
จ้า
อืมเปิดไลฟ์บันไดครับแม่นี่
โอ้ล่ะเปิดไปหกหมื่นจ้า
หกหมื่นบ่ครับ
จ้าต่อรองได้
เป็นแม่นางบ่ครับ
แม่นางค่ะ สอดลูกเบิ่มพันล้านไว้จ้ะ
อ๋อ
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดเนาะ ได้จักเดือนแล้วครับ เบิ่มพันละ
ได้สามเดือนจ้า
ได้สามเดือนเนาะ
จ้า
ครับ ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่น
โอ้ยล่ะบ่ได้วัดจ้า
อ๋อบริวารเนาะ
บ่ได้วัดเลย
โอ้ลำยาวครับพี่น้อง
แต่กับสูงอยู่จ้า
สี่สิบ
จ้า
ท่ายดีครับพี่น้องอ๋อเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำ เอ่อ เอี้ยเพิ่นครับพี่น้อง
จ้าซื้อให้แน่
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทรป่ะจ้าโอ้ยนอจำเบอร์เจ้าของก็ไม่ได้เดียวกันเด้ออายเด้อ
เอา เบิ่งก่อน
อ่าศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
เจ็ดแปดสามศูนย์ค่ะ
เจ็ดแปดสามศูนย์นับกับคนสวยเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขึ้นกันจ้า
มันหมานเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ายดีครับพี่น้อง แข็งเล็บขาดี
ไอ้เติมหาพันอะไรนี่เพิ่นทายอยู่นั่นเลย
สวัสดีครับเมื่อนี้เอามาจากโตครับ
ครับผม นี่นะครับคู่นี่แหละครับ
ปูนี่เนาะแม่นี่เปิดเท่าใดนี่แม่นี่
แม่นครับ แม่นี่เปิดไว้หกสิบห้าคือกันครับ
หกสิบห้าเพิ่นเป็น
สามสิบ สามบวกอยู่แล้วครับ
สามสิบสามบวกเนี่ย
เพิ่นเป็น
ยังยังกี่ไร่นะครับว่าเกินนะครับกำไร
คุย <laughs> คุยกันอยู่เนาะ
ครับผม
เป็นสายใดครับแม่นี่
ไอ้ นี่นะครับ สายเพชร
สายเพชรอุดรบ่ครับ
แม่นครับร้านสายเพชรเท่านี้
เปิดหกหมื่นห้าเนาะ ครับ เบิ่งไทยครับพี่น้อง แข้งขาดีไทยง่ายดีครับพี่น้อง ครับ เพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่นี่
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่าเนาะ
ครับ
อ่า เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้าครับ
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดเนาะห้อย
ตูนน้องมาซ้อครับ
ห้อยตูนน้องวอซ้อครับ ครับมาเบิ่งเอาครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
พี่น้อง ต่อรองได้เนาะหกหมื่นห้าครับ
ถ้าได้ราคาดีก็
ครับ
ส่งฟรีเลยครับ
ครับ เอามาเบิ่งเอาน้ำห้อยตูนครับพี่น้องจัดแม่นางงามๆสวยๆครับ อ่างเงี้ยวอ่างลึกๆครับนี่อ่างเงี้ยวดีครับ ครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บัดดีครับมื้อนี้มาบ้านเทียมครับ
ครับผมโอ้ตอนนี้เนาะมายำไก่ทางเหนียวครับผม
ครับ ครับมายามไก่
มื้อนี้เสนอแม่ลูกภูครับผม
ครับ
กล้วยเผือกกล้วยดอนครับ
ควายเผือกควายดอนเนาะ
ครับแม่ตอนนี้สถานะคือท้องแก่ครับผม
เปิด ครับ
กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบห้าเดือนที่สองครับไข่มุกขาวครับผม
ครับ อ๋อครับ เอ่อเปิดหลายปานใดครับนี่คมนี่
สูงร้อยสามสิบ เปิดไว้แสนสองครับผม
แสนสองเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ประมาณร้อยสามสิบครับผม
ครับ
ว่าอ้างดีครับอ้างดี
ครับลูกเพิ่นนี่ เป็น
เป็นลูกพ่อใหญ่ครับใบไห้ใบไห้พ่อแอบอ้างเพิ่นครับ
อ๋อ ลูกเพิ่นลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ลูกสามในท้องครับอ้างดีแห้งไง
อ๋อครับ
ตีนี่ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้เป็นควายเผือกควายดอนงามเนาะ
ครับกล้วยเผือกไอ้สำลีครับ
ครับลูก ลูกเพิ่นทรงลูกดีเนาะครับนี่เนาะ
ครับผมน้ำนุ่มดีแม่นี่ให้
ครับโอ้งามสี ขาวจานพานครับพี่น้องเอา
รอรุ่นท้องเลยครับรอรุ่นเลย
ครับ รอรุ่นท้องครับ
ไข่มุกขาวเฮ้ยบักไอ้
ครับไข่มุกครับ
มังกรขาว
มังกรขาวเนาะครับเอามาคมเดียวบ่ครับ
ครับผม เอามาแม่สาวน้อยนะครับไทยหรอ
ครับทายแล้วเนาะ
ครับผม
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
สามสองแปดเก้า
สามสองแปดเก้าเนาะ
ติดต่อยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุดจับ
ติดต่อ ครับผม
จังหวัดอุดรธานีเลยครับผม
ครับ มาเบิ่งเอาครับคมแม่ลูก ลูกควายเผือกครับ น้ำยอดเจริญฟาร์มขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับไอ้ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ
พ่อมาจากตัวครับ
ของตัวครับ
สองตัวแม่ลูกเนาะ
เออแม่ลูกลูกแม่
เป็น เป็นควายบ้านๆมาพ่อ
เออกล้วยบ้านๆนั่นแหละ
เปิดเท่าใดพ่อควายแม่ลูก
เปิดอันเจ็ดสิบห้านะ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะ
เออเจ็ดหมื่นห้าพัน
ลูกตัวแม่บ่ครับเนี่ย
ลูกตัวแม่
ครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสามสิบขึ้น
สูงร้อยสามสิบขึ้นอยู่เนาะ
เออ
ครับเบิ่งครับพี่น้อง ครับ เจ็ดหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
อ่า
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
สามเจ็ดสี่ศูนย์
สามเจ็ดสี่ศูนย์ครับ
เออ
อ่ามาเบิ่งเอาน้ำพ่อครับพ่อซื้อหยังครับ
เออมาเบิ่งเอา คืออ้วน
ซื้ออ้วนเนาะมาแต่บ้านใดครับ
บันแรงหมูมน
อยู่อำเภอ
อำเภอเมียงอุดรธานีนี่
อุดรธานีเฮาเนาะครับ
เออ
ครับมาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งน้ำพ่อครับ
สนใจโทรมาโลด
เป็นควายบ้านๆครับสนใจควายบ้านๆอยากเอาไปเลี้ยงครับ ขาดน้ำเลี้ยงอยู่เอาไปกินยากันครับพี่น้อง อ๋อครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับผม ครับขอบคุณหลายๆพ่อ
เออครับครับ
ครับไปเบิ่งอีกตัวต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับห้อย
ครับผม
เอามาจากตัว
เอามาสามตัวครับ
สามตัวเนาะแม่นี่เปิดเท่าไดครับนี่
ตัวผู้ครับผม
อ๋อตัวผู้บ่ ตัวผู้เปิดเท่าไดครับนี่
ตัวผู้เปิดไว้ยี่สิบเก้าครับผม
ยี่สิบเก้าสองหมื่นเก้าบ่ครับ อ๋อครับมันตัวผู้ครับ เป็นควายบ้านๆเนาะ
แม่นครับ
สูงหลายปานใดครับ
สูง ร้อยยี่สิบแปดนี่นะครับ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ครับ
หาตัวต่อไปนะครับ
ครับแม่ลูกครับผม
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
พ่อครับแม่นครับแม่ลูก
แม่ลูกเนาะ
แม่นครับ ลูกตัวเมียครับผม
ลูกตัวแม่เนาะ
ในทองสร้างอุดรครับผม
ในท้องสร้างอุดรมีเอกสาร ครับพี่น้องมาเบิ่งเอกสารครับพี่น้องนี่ครับ สร้างอุดรครับในท้องเนาะ
ครับผม
อ่า ลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดครับเนี่ย
ลูกซ้ายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเนาะได้จักเดือนแล้ว
ห้าเดือนกว่าครับผม
ห้าเดือนกว่าครับ อ่า ท้องในท้องที่ใดแล้วครับนี่
ห้องที่สี่ครับผมลูก
ท้อง
ตัวเมีย
ครับเปิดเท่าใดครับนี่
เปิดเก้าหาครับผม
เปิดมือสี่โอ้เก้าหมื่นห้า
ครับผม
เก้าหมื่นห้าแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะครับ
แม่นครับ
ครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ อ่า เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเนาะ
ครับผม
ครับมาแต่อำเภอใดครับ
มาแต่อำเภอเพี้ยนครับผม
อำเภอเพ็ญเนาะครับเบิ่งด้านหน้าครับเบิ่งท้าย ครับพี่น้อง ครับเบิ่งโอ้ลูกเพิ่นก็งามครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่ง มาชมเอาครับ ครับเห็นแล้วก็โทรไปหาครับถ้าสนใจ ควายแม่ลูก ครับ นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอามาจากตัวครับ
เอามาสองตัวครับไอ้
สองตัว อันเปิดไลฟ์เป็นไดครับแม่นี่
แม่นี่แม่นางน้อยเปิดแปดสิบห้าครับผม
แปดสิบห้าเนาะ เพิ่นเชื้อสายมาจากสังทางใดครับ
ลูกดาวเหนือแม่เพชรอุดร
อ๋อลูกดาวเหนือแม่เพชรอุดรเนาะ
สายเพชรอุดร
เอ่อความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
ตอนนี้สูงร้อยสามเจ็ดสามแปดครับ
อ๋อครับ เบิ่งถ่ายครับพี่น้องเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
ปีเดือนเครื่องครับ
ปีเดือนเครื่องเนาะ
ครับผม
ครับ ครับพี่น้อง แม่นี่ก็เปิดเท่าใดครับนี่
แม่นี่เปิดแปดสิบห้าราคาสำคัญครับ
ราคาสำคัญเนาะ
ครับผม
เป็นสาย ได้ครับนี่
อันนี้ลูกเก้าเจริญครับ
อ๋อลูกเก้าเจริญครับพี่น้อง ครับจ่อแน่ครับพี่น้องบางครั้งก็ทายเขามาใกล้โตควายครับพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับมึงครับ
หน้าเขาดี
ความสูงหลายปานใดครับ
ความสูงร้อยสาหกสาเจ็ดครับ
ร้อยเศร้าหกเศร้าเจ็ดเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งครับพี่น้องเปิดอยู่ที่แปดหมื่น
ห้าพัน
แปดหมื่นห้าพันเนาะครับลูกเก้าเจริญ
ครับผม ครับผม
อันนั้นลูกดาวเหนือเนาะ
ครับผม
ครับเบ้ยงามครับพี่น้องเป็นลูกสาว
อายุก็ไล่เลี่ยกัน
ครับเปิดเป็นโตก็เปิดเนาะ
ครับผม
เปิดแพ็กก็เปิดมาครับ
เปิดแพ็คก็เปิดครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สามห้าหก
สามห้าหก
สองเก้าเก้าห้าครับ
สองสอง
เก้าเก้าห้า
สองเก้าเก้าห้าเนาะ
ครับผม
ครับ ครับบอกเบอร์โทรอีกนะครับมัน
ศูนย์เก้าหก
ว่าไปเลยครับ
สามห้าหก
สามห้าหก
สองเก้าเก้าห้า
สองเก้าเก้าห้าเนาะมาแต่อำเภอใดครับ
ครับผม อำเภอเมืองอุดรธานีครับ
อุดรธานีเฮาเนาะ
ครับผม
ครับเบ้ยครับพี่น้องแผกคูงามครับ สวยครับ
สวยงามคือ
ครับ สวยงามคู่ครับพี่น้อง สีดอกเหล้าสีเหลือง สวยครับ ครับ ครับถ่ายงามครับเปิดแปดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
ก็คือกันเห็นบ่แต่นี่
เอาเห็นแล้วก็ ติดต่อเขามาครับถามัก ห้วยแม่นาง งามๆครับพี่น้อง
บ่ผิดหวัง
ครับ
สบาย
สวยครับ
ท่ายดีหลายเลยนี่
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับไอ้
เอาแม่นี่นะเสียนี่
มีลูกอยู่บ่ครับ
ครับตัวนี้ท้องประมาณสามเดือนเลยละ
อ๋อ
สามเดือนนิดๆครับ
อ๋อท้องกับ
ธรรมดาครับกล้วยบ้านๆเฮาครับพอคุ้มฝูงเฮา
ท้องธรรมดาเนาะ แม่เพิ่นเป็นสายใด
เนี่ยสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ครับความสูงเพิ่นเท่าใดครับนี่
สามสามสามสี่ครับ
สามสามสามสี่เนาะเป็นท้องที่ใดครับนี่
ท้องแรกครับผม
ท้องแรกเนาะ
สองปีครับ
ท้องแรกครับพี่น้อง โอ้ลำดี
งามงามเปิดราคาเจ็ดตอนครับผม
เปิดราคา
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
หกหมื่นห้าครับพี่น้อง ครับ อืมสวยครับหกหมื่นห้าเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกสี่
สามหกสี่
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเนาะ
ครับผู้โอเรื่องอุดร
ห้อยโอเนาะ
ครับ
ห้อยโอครับเอามาตัวเดียวบ่ครับ
ขายแล้วครับเอามาสองตก
เอามาสองตัวขายเลยเนาะโอ้งามครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอา อ่าครับพี่น้อง
ได้ดีครับ
ท้ายดี
โอ้ยงามงาม
โอ้หาง ยาวดีครับพี่น้อง ครับเบิ่ง
ราคาจับต้องได้
ลำตัว ยาวดีเนาะไอ้ายเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งเบ้ยครับพี่น้องเอา มาเบิ่งเอาน้ำอายครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
กล้วยน้อยบ่พ่อ
ครับแม่สาว
ขอบคุณครับพ่อกล้วยแม่สาว
ครับ
ครับเปิดเท่าใดพ่อ
เปิดสามหมื่นครับ
เปิดสามหมื่นครับเปิดสามหมื่นบาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้อยู่ครับผมไม่ได้หลาย
บ่ได้หลายเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นได้อายุปีแล้วครับแม่นางน้อย
ปีกัวครับ
ปีกว่าเนาะ
ครับ
ครับ ครับครับมาเบิ่งเอาครับ อ่าลูกบ้านๆบ่พ่อ
งาม ครับเพื่อบ้านๆนี่นะ
ลูกบ้านๆกล้วยบ้านๆเนาะเปิดสามหมื่น
ครับ ครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองแปด
สี่สองแปด
เก้าสี่เก้าเก้า
เก้าสี่เก้าเก้าเนาะ
ครับ
พ่อยังพ่อ
พอเสาครับ
พ่อเสามาแต่อำเภอใด
กลุ่มพว่าครับ
กลุ่มพะว่าเนาะครับผมเอามาตัวเดียวบ่พ่อ
ครับ
ครับมาเอ้ยครับพี่น้องเป็นแม่สาวนางน้อยอายุได้จักปีก็พ่อ
ปีกัวครับ
ปีกว่าเนาะ
ครับ
ครับ
เหลืองงาม
ครับเหลืองงาม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ เมื่อนี้ก็จบคลิปลงเพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้องอ่าพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำรวจราคาควายบ้านเทื่อมครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ